ครับก็จริงๆแล้วปัจจัยสำคัญจริงๆก็คือพี่แบนครับก็คือเคยร่วมงานกันแล้วก็ในใจก็อยาก เล่นร่วมกับพี่แบนอีกครั้งหนึ่งอยากมาเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับพี่แบนครับครับก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยได้รู้สึกว่าตัวเองได้เรียนรู้ตัวเองได้เติบโตขึ้น ในแบบวิธีคิดในการเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยครับก็จริงๆแล้วผูกพันกันหลายๆอย่างนะกับพี่แบนอะไรเงี้ยครับก็ อย่างลูกแรกที่ทำประตูได้ในชุดใหญ่ก็คือพี่แบนเป็นคน assist แล้วก็ลูกสุดท้ายที่พี่แบนยิงได้ในนามทีมชาติอะไรเงี้ยแมตช์ลำลาของแกอะไรเงี้ย ผมก็เป็นคน assist ให้พี่แบนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ได้มาร่วมงานกันในฐานะที่พี่แบนเป็นโค้ชอะไรเงี้ยผมเป็นผู้เล่นตอนนั้นเหมือนผมก็เป็นกัปตันด้วยอะไรเงี้ยก็ได้คุยได้พูดคุยกับพี่แบนนะค่อนข้างบ่อย ใช่ครับก็เคารพในตัวพี่แบนแล้วก็ถ้ามีโอกาสในใจก็เคยอยากคิดว่าอยากร่วมงานกับพี่แบนอีกสักครั้งหนึ่งครับจริงๆก็มีหลายคนครับ มีปกเกล้ามีทิติพันธ์ มีวีระเทพอะไรเงี้ยครับมี นนท์ แล้วก็ หลายๆคนก็เป็นเคยร่วมทีมกันอะไรเงี้ยครับอย่างบอลแบ็คขวาอะไรเงี้ยอย่างบี อะไรเงี้ยเชนเองไม้เองเนี่ยครับก็เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนก็จะ เห็นกันแล้วก็เคยร่วมงานกันมาบ้างแล้วครับก็น่าจะมีผลนะครับก็โอเคตลอด 2-3 ปีมาเนี่ยก็เล่นที่สนามแห่งนี้มาเนี่ยก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสนามอะไรเงี้ยน่าจะมีความคุ้นชินแล้วก็ ก็รวมถึงความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการปรับตัวเรื่องของสนาม ก็หวังว่าสิ่งที่เรียนรู้มาทั้งหมดอะไรเงี้ยก็พยายามจะ ถ่ายทอดพยายามจะบอกกล่าวอะไรเงี้ยก็จะมีนักเตะเยาวชนมีผู้เล่นที่เป็นซีเนียร์หลายๆคนอะไรเงี้ยรวมถึงผู้เล่นต่างชาติอะไรเงี้ยเราคงต้องปรับตัวก่อนอย่างแรกแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เรามีอะไรเงี้ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นต่อทีมแล้วก็ ต่อผลการแข่งขันอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจะเอามาเป็นประโยชน์ให้มันได้มากที่สุดครับครับ ก็ยังมีความท้าทายอยู่ในทุกๆปีอะไรเงี้ยครับก็ได้มาร่วมทีมก็จะพยายามทำผลงานตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ด้วยตำแหน่งศูนย์หน้าอะไรเงี้ยก็ต้องการยิงประตูใจก็อยาก ยิงประตูให้มันได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้แล้วก็สุดท้ายก็อยากให้ เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมกับทีมให้ทีมคว้าชัยชนะให้ได้ในแต่ละเกมนั้นๆครับอย่างที่บอกก็เป็นเป้าหมายท้าทายแต่ว่าก็ไม่ได้คิดหรอกว่าแบบจะต้องทำให้ได้หรือยังไงเลยก็ถ้าทำได้เราก็ดีใจแหละเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ปีเดียวที่เราทำสำเร็จมันเป็นระยะเวลาที่มันนานมากอะไรเงี้ยเราต้องทำตั้งแต่แบบมันก็จะเหมือนถ้าทำได้มันก็จะเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องที่เราน่าจะภูมิใจเรื่องนึงแหละแต่ว่าถ้าทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรว่าแบบมันยิงไม่ถึงอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็พยายามอย่างที่บอกพยายามจะทำประตูให้ได้ในทุกครั้งที่ลงเล่นในทุกโอกาสที่เรามีโอกาสอะไรเงี้ยครับในฐานะฟุตบอลอ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็อยากคว้าแชมป์อยู่แล้วอ่ะเราอยากผลงานส่วนตัวแน่นอนเราก็อยากทำให้ดีแหละแต่พอเราไปอยู่ร่วมทีมไหนแล้วเราก็อยาก อยากให้ทีมได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันเลยครับก็หวังว่า สิ่งที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยหรือว่า สิ่งที่ตัวเองจะทำงานลงไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผลงานของตัวเองมันจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จตามไปด้วย ครับผมก็ ฝากถึงแฟนบอล True Bangkok United ครับก็ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ